สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังในการตั้งเปรียญพระภิกษุสามเณรเนื่องในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โอกาสนี้ทรงพระสุรายและทรงเจิมเทียนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงในวันวิสาขบูชาและวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าณพระอารามหลวงเจ็ดแห่งคือพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดนิเวศธรรมประวัติและวัดบรมนิวาส จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่พระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระสัมพุทธพนีพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศล่านภาลัยแล้วทรงประเคนพัดยศปริญญาและประกาศนียบัตรแด่พระภิกษุสามเณรที่สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคและหกประโยคประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น สามร้อยห้า รูป ปริญญาธรรมหรือประโยคหมายถึงระดับชั้นการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีของคณะสงฆ์ไทยมีเก้าชั้นแปดระดับสำหรับปริญญาธรรมเก้าประโยคเป็นระดับชั้นสูงสุดผู้สอบไล่ได้ในชั้นนี้กระทรวงศึกษาธิการเทียบวุฒิให้เท่ากับระดับปริญญาตรีแต่ในวงการคณะสงฆ์ไทยถือว่าผู้สอบได้ในชั้นนี้เป็นปริญญาเอกของฝ่ายคณะสงฆ์หรือเปรียบได้คฤหัสถ์ผู้สอบไล่ได้ปริญญาดุษฎีบัณฑิตของฝ่ายฆราวาส วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบสองนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนวัดหนองปลาดุกตำบลบางลี่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีทรงเปิดอาคารพระราชทานหกที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเป็นอาคารเรียนใต้ถุนสูงและเป็นที่พักของประชาชนเมื่อประสบปัญหาอุทกภัยสืบเนื่องจากปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทอดพระเนตรสถานที่ราชการและโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดลพบุรีที่เสียหายจากอุทกภัยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์ไปสำรวจความเสียหายและพระราชทานความช่วยเหลือทั้งการก่อสร้างอาคารสิ่งของเครื่องใช้อุปกรณ์การเกษตรอุปกรณ์การเรียนชุดคอมพิวเตอร์ชุดกีฬาและหนังสือ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการกิจกรรมของโรงเรียนในเขตพื้นที่จังหวัดลพบุรีที่ประสบอุทกภัยและได้รับพระราชทานความช่วยเหลือซึ่งได้นำเงินพระราชทานไปพัฒนาโรงเรียนบูรณาการการเรียนการสอนเชื่อมโยงการดำรงชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเช่นโรงเรียนบ้านม่วงอยู่ประยงนำพันธุ์ผักพระราชทานไปปลูกและทำโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันพร้อมกันนี้ทอดพระเนตรการเรียนการสอนของโรงเรียนวัดหนองประดุกที่เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปัจจุบันมีนักเรียน เก้าสิบสี่ คนครู เจ็ด คนเน้นใช้สื่อเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ช่วยสอนส่งผลให้นักเรียนมีผลคะแนนโอเน็ตดีขึ้น สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทอดพระเนตรการสกัดน้ำหอมจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของโรงงานผลิตน้ำหอม ไอ เอฟ เอฟ แอล เอ็ม อาร์ Natural เมืองกราสสาธารณรัฐฝรั่งเศส
วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปยังโรงงานผลิตน้ำหอม ไอ เอฟ เอฟ แอล เอ็ม อาร์ Naturals เมืองกลาส สาธารณรัฐฝรั่งเศส โดยมีนายคริสโตฟ โลอิซู ประธานบริษัทพร้อมด้วยผู้บริหารเฝ้ารับเสด็จ พร้อมกับถวายการบรรยายการผลิตน้ำหอมจากดอกไม้นานาพันธุ์ โรงงานผลิตน้ำหอมโดย ไอ เอฟ เอฟ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เป็นผู้ผลิตน้ำหอมและสารแต่งรสที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลก ปัจจุบันมีสำนักงานอยู่ใน สามสิบสอง ประเทศ ในสาธารณรัฐฝรั่งเศสอีก สาม สำนักงาน นอกจากนี้ยังผลิตสารประกอบเคมีกว่า สามหมื่นสามพัน ชนิด สำหรับใช้ในการแต่งรสของอาหารและเครื่องดื่ม และผลิตน้ำหอมสำหรับเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพผิว ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือน ต่อมาได้ซื้อกิจการบริษัท แอล เอ็ม อาร์ มุ่งเน้นการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงจากธรรมชาติ มีโรงงานผลิตที่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังมีสวนพฤกษศาสตร์สำหรับการทดลองพันธุ์พืชที่ใช้ในการผลิตกลิ่นน้ำหอม ตลอดจนโครงการความร่วมมือกับแพทย์ในการรักษาผู้ป่วยเพื่อฟื้นฟูความจำโดยการใช้กลิ่น จากนั้นทอดพระเนตรส่วนงานด้านวิจัยและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยมีการเก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมาสกัดในห้องปฏิบัติการ เพื่อให้นักผสมหัวน้ำหอมได้ประเมินคุณภาพ ว่าพืชชนิดใดมีศักยภาพพอที่จะนำมาผลิตหัวน้ำหอมในระดับอุตสาหกรรม ทั้งนี้กระบวนการการสกัดน้ำหอมจะเป็นกระบวนการสกัดด้วยตัวทำละลายอินทรีย์ เช่นเดียวกับโรงงานผลิตน้ำหอมทั่วไป ในส่วนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ บริษัทจะเลือกปลูกพืชในพื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดี เช่นกุหลาบปลูกในประเทศตุรกี แบล็คเคอเรนต์ปลูกในเบอร์กันดีสาธารณรัฐฝรั่งเศส โดยในพื้นที่ปลูกจะมีโรงงานเตรียมสารสกัดขั้นแรกในพื้นที่ปลูก จากนั้นจึงนำสารสกัดที่ได้นี้มาผ่านกระบวนการการทำให้บริสุทธิ์ที่โรงงานของบริษัทที่เมืองกลาสสาธารณรัฐฝรั่งเศส เช่น กระบวนการนำสีที่ผู้บริโภคไม่ต้องการออก ผ่านกระบวนการการกลั่นสุญญากาศ และนำสารที่เกิดจากการระคายเคืองออกโดยการกลั่นระดับส่วน นอกจากนี้เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพทาง ไอ เอฟ เอฟ แอล เอ็ม อาร์ Naturals ได้มีการนำเมล็ดพันธุ์พืชชนิดต่างๆ ไปแจกให้กับเกษตรกร พร้อมกับส่งเสริมให้มีการปลูกอย่างแพร่หลาย โดยมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีเช่น การพัฒนาอุปกรณ์เก็บเกี่ยวร่วมกัน การส่งเสริมการปลูก มีการประกันราคารับซื้อ ตลอดจนมีการลดการใช้สารเคมี เพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม ไอ เอฟ เอฟ แอล เอ็ม อาร์ Naturals ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรของบริษัท และคนในชุมชน โดยได้ศึกษาและพัฒนาองค์กรความรู้ร่วมกัน เพื่อให้เป็นชุมชนที่มีคุณภาพอีกด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ